ทั้งสองรายไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมอาวุธปืนของกลาง ตัวนี้ รถคันที่ วิ่ง ฝ่า ตำรวจมานะครับ
ลูกปืนสองกล่อง เจอที่ไหนปืน อยู่ในรถอ่ะ
อีกกระบอกนึง
เอาไว้
นั่นแป้วเราไม่มีคนเดาหรอกมันว่าถิ่มไว้ในศาล
ไอ้
แสดงว่าปืนทิ้งไว้กระบอก
ตรงศาล อยู่พ้นนะอยู่พ้นนะข้างศาลนะ มีกระบอกหนึ่งครับ
กระบอกหนึ่ง มันเป็น38 380
ตัวนี้ จะพาไปดูจุดที่มันซ่อนปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับ
เนี่ยขึ้นรถสอง